จองลงการช่าง ร้านดอกไม้ ของขุนช้าง ปลูกไว้ อยู่ด้านดิน ชื่นชื่นสมใจสบายใจ กระถางแถว แก้วเกศ พิกุลแก้ว ยี่สุนแซม มะสัน ดังดุจไสว สมอรัต ตัดทรง ทรงสมัย ขัดไว้ จังหวะแก ตะโกนา ทิ้งกลิ่นปากับยอด แต่งหวยทอด อินทพรหม นมสวรรค์ แสงพระจันทร์จัดแจมกระแจมตา ยี่สุนกุหลาบมาลีซ้อน ซ่อนชู ชูกลิ่นกวินหา ลำดวนกวนใจ ให้ใครครา ป่าทองหวายคล้ำค่า คะลึงสม คนน้ำดำลอยทอยจม น่าชมจักอยู่คู่เคียงกัน บางแวดจอ ออกช่องภูเขาเคีย วัดเวียงแหวนหางละเมินการ บางกินใคร ไหลเครา หลักวัน นั้นแอดไทยละไมงอน กระปือพวน ล้วนสัก ลัดทับ ดาวประดับ ดวงเด่น ดูสลอน สลักสเลา เกาเกลีย อรชร เครื่องม้าดาดาบจังหวะวาง หอครำดามพร้อมทองพัน ตัดนั้น ย่างเยืองชำเลืองมา